สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสบายดีกันนะคะค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะกับการจะเดินทางมาจากต่างประเทศนะคะมาเข้าเมืองไทยเรานะคะค่ะพวกเราอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะก็มีกฎระเบียบการลงทะเบียนนะคะที่จะเดินทางนะคะในช่วงที่มีโรคโควิด1 9ระบาดนะคะทางอ่นานโยบายของเมืองไทยเราเนี่ยก็มีการป้องกันโรคอย่างเข่งคัดเลยนะคะค่ะก็ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องลงทะเบียนจากเอมบอรซีนะคะก็คือสถานทูตไทยที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็จะมีเอกสารกอกมากมายนะคะก็ต้องขอเขาให้กอกอะไรก็กอกลงไปนะคะคุณผู้ชมคะเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ก่อการซื้อตั๋วนะคะการซื้อตั๋วก็ซื้อผ่านของเอมบอรซีนี่แหละคะ่ะคือทางเอมบอรซีจะเป็นผู้ที่จัดเครื่องบินเช่าเหมาลำนะคะ ก็จะไม่มีบ่อยมากนะคะเพราะว่าประชากรคนไทยที่อยู่ที่นิวซีแลนด์ก็ไม่เยอะนะคะก็ประมาณหนึ่งหมื่นคนนะคะค่ะก็อาจจะมีบางท่านที่ต้องการประสงค์ที่จะเดินทางหรือว่าไม่เดินทางนะคะก็จะมีไม่เยอะแล้วก็จะมะีต่างชาติบ้างนะคะค่ะช่วงนี้ก็ทางรัฐบาลนะคะก็มีนโยบายว่าให้ hey, ต่างชาติเข้ามาได้แต่ต้องมากักตัวนะคะเพื่อเป็นการ ก,ก่อกรูบิสเนสนะคะธุรกิจให้พื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครมีความประสงค์ที่อยากจะเดินทางเข้าไทยแล้วก็มาพักผ่อนหรือว่ามาทําธุรกิจอะไรแล้วแต่ทุกคนก็ต้องมากักตัวนะคะ14วันนะคะตามกฎระเบียบของอการป้องก,กันโรคโควิด -19 นะคะค่ะเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะเราก็ซื้อตั๋วเสร็จทุกอย่างคือทางสถานทูตทางเอเมซีเนี่ยก็จะดำเนินการให้เราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่าสถานทูตจะเป็นผู้ที่จัด เครื่องบินเหมาลำให้ผู้โดยสารน,นะคะฉะนั้นแล้วที่ประเทศนิวซีแลนด์จะไม่มีเครื่องบินทุกเดือนค่ะนะคะแล้วแต่ความห่างเขาจะเช็คด,ดูถ้าเกิดว่ามีการระบุไปแล้วว่าเดือนนี้อาจจะมีหนึ่งลำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ซื้อตั๋วไม่ครบนะคะตามที่กําหนดที่ทางสถานทูตตั้งไว้อย่างเช่นว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยอาจจะเป็น140อ่ผู้โดยสารน,นะคะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ย อาจจะเกิดการขาดทุนก็อาจจะมีการยกเลิกนะคะแต่าาพวกเราก็โชคดีนะคะก็ทํามาในเดือนนี้เดือนตุลาคมนะคะก็มีครบนะคะ4 4 0คนขึ้นไปนะคะก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยนะคะแต่ตอนนี้ก็มาถึงเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมนะคะ สำหรับคนไทยนะคะก็ต้องไปพักอยู่ตามจุดที่รัฐบาลจัดไม่ให้นะคะจะมีรถบัสไปรับนะคะที่แอร์พอร์ตสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะคะหลังจากมาถึงแอร์พอร์ตแล้วนะคะแต่สำหรับต่างชาตินะคะต้องบุ o กโฮเทลนะคะต่างหากนะคะด้วยตัวเองนะคะผู้ที่จะต้องไปพักอยู่กับสาม,มีนะคะคนไทยก็ต้องจ่ายเองค่ะอย่างเช่นฉันก็ต้องจ่ายเองนะคะเพราะว่าต้องแยกตัวออกมาจากกลุ่มของคนไทยนะคะก็ต้องมาจ่ายค่าโรงแรมเองนะคะ ค่ะพวกเราพักอยู่โรงแรมนี้นะคะค่ะกะ็ราคาก็แล้วแต่เลยค่ะต้องการใหญ่ต้องการเล็กนะคะ,ะห้องของพวกเราเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากก็พออยู่ได้ค่ะก็ประมาณแปดหมื่นกว่านะคะสองท่านนะคะค่ะก็จะมีอาหารสามมื้อเนาะคะ่ะก็เข้ามาก็ต้องตรวจโรคด้วยนะคะเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นรองเทา้าก็ต้องตรวจนะคะก็เสร็จแล้วก็ต้องตรวจวัดไข้เนาะ 9ก้ามงช้าแล้ห6โมงช้าทุกวันนะคะจะต้องส่งทางโรงพยาบาลนะคะค่ะก็มีกฎระเบียบหลายอย่างนะคะค่ะก็จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะที่แอร์พอร์ตนะคะเป็นยังไงนะคะค่ะก็เป็น เป็นพาร์ทวันพาร์ททูพารีไปเนาะนะคะค่ะก็มาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ของผู้ที่ต้องการเดินทางในช่วงที่มีการต้องกักตัวนะคะโควิด1 9นเเป็นยังไงบ้างนะคะเป็นประสบการณ์นะคะค่ะนี้ก็สำหรับผู้ที่ามาพักกับที่โรงแรมส่วนตัวเนาะค่ะสำหรับผู้ที่ส่วนคนไทยแล้วก็ ก็เป็นเป็นประสบการณ์ของคนไทยพี่พักต่างห่างเนาะเราก็ไม่รู้กับเขาว่าเป็นยังไงเนาะนะคะ,ะที่เมื่อคืนนี้เห็นก็คือมีรถบัสนะคะไปรับนะคะค่ะแต่พวกเราก็มารถรถตู้เนาะนะคะทางรถพยาบาลมารับค่ะนะคะค่ะก็ขอเพื่อนๆชมบรรยากาศที่สนามบินเริ่มตั้งแต่สนามบินออเแลนเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็พากันจะกลับเมืองไทยนะคะก็เป็นแอร์ไทยแอร์เวย์นะคะมารับผู้โดยสารที่ออเแลนนะคะก็เป็นช่วงโควิดเนาะก็ต้องไปกักตัวค่ะอันนี้คือบรรยากาศที่สนามบินเมืองออเแลนะคะ่ะตอนนี้ขณะนี้มีแค่สายแอร์เวย์เดียวนะคะที่ให้บริการอยู่ค่ะเพราะว่าไม่มีแอร์ไหนวิ่งเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศช่วงล็อกดาวน์เนาะก็ไม่ใช่ช่วงล็อกดาวน์ช่วงโควิดค่ะที่นี่ก็ยังไม่ได้เปิดเปิดประเทศเนาะค่ะก็จะไม่มีเครื่องบินค่ะนอกจากเครื่องบินพิเศษอย่างนี้แหละคะ่ะตอนนี้ก็มีแค่สายการบินเดียวที่ล็อกอินนะคะ่พวกเราก็ต้องยื่นเอกสารหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าทีา่สถานทูตน,นะคะมาตรวจเช็คเอกสารที่ได้ลงทะเบียนไปนะคะ รู้สึกว่าจะไม่เต็มนะคะคงจะได้ประมาณร้อยกว่าคนค่ะผู้โดยสารนะคะทั้งคนไทยและต่างประเทศนะคะถ้ายังไงก็กลับไปถึงนู่นแล้วก็ต้องไปล็อกตัวอีกนะคะ14วันค่ะคุณผู้ชมคะถ้ากลับมาก็ล็อกตัวอีก14วันค่ะนี่แหละคะ่ะในช่วงโควิดก็ลําบากลาบนค่ะแล้วก็มีรายจ่ายเพิ่มเยอะมากเลยนะคะค่ะขอบคุณนะคะ ดูแอร์พอร์ตค่ะออแกนแอร์พอร์ตควายเอ็ดมาค่ะกลับบ้านกับเ้ืองไย เ e ื่อพา i อน e ี a n d a อันนี้คือด้านเนืองของสนามบินค่ะมองไปตรงนู้นจะเป็นซีนะ

ฟีเจนเพื่อนคะนี่ฟีเจนอร์ไลคะโมเดอเดมอลดทเอเมเรดนเพื่อนๆค่ะ นี่คือบรรยากาศแอร์พอทที่ออกแลนด์นะคะออกแลนด์แอร์พอตค่ะก็จะมีเครื่องบินจอดอยู่นะคะก็วันนี้มี8 8แอร์ไลน์ค่ะที่เดินทางนะคะก็ไปซิดนีย์ไปอเมริกาไปดูไบค่ะไปไทยแลนด์นะคะอันนี้ก็แอร์นิวซีแลนด์ค่ะอมองเข้าไปนะคะด้านโน้นจะเป็นทะเลนะคะสนามบินออกแลนด์ก็จะติดติดทะเลค่ะก็เป็นพื้นที่เรียบนะคะตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าเก้าอี้นะคะ empty ค่ะว่างเปล่าเพราะว่าตอนนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้นะคะมีแค่สายการบินเดียวที่เดินทางค่ะสายการบินอื่นก็จะตามมาที่หลังนะคะก็จะเห็นแต่คนไทยที่กำลังเดินทางกลับเมืองไทยนะคะแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีแอร์เอมอเรดฟรีเจียนฟรเจนแอร์ไลน์ ที่จอดอยู่ค่ะก็ด้านนู้นก็จะเป็นไอร์แลนด์นะคะในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะค่ะนี่ค่ะเอเอเอเมอเลกซแล้วก็ไทยแอเย์ด้านนู้นนะคะค่ะพวกเราก็จะเดินทางประมาณบ่ายสองงสิค่ะนะคะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าค,ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องนะคะ นี้จำนวนผู้คนที่กำลังจะเดินทางวันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยค่ะแล้วก็เป็นสามีเนาะสามีฝรั่งที่ตามภรรยากลับบ้านกลับเมองไทยไปเที่ยวเมืองไทยค่ะต้องรออีกประมาณค่ะ30นาทีก็เช็คอินเข้าเนาะ